ออกมาสองเพลงแรก อะไรนะคะไม่เปลี่ยนได้ไหมล่ะ ต้องเปลี่ยนด้วยเหรอมันติดติดดับดับเหรอใช่ไหมคะ ได้เหรอฮัลโหล ฮัลโหลเอานี้ดีกว่าโอเคขอบคุณนะคะ เฮ้ยลุงเอาขึ้นมาตั้งแต่แรกไม่น่าเชื่อเลยนะคะไมค์ตัวละ200,000นะคะแต่ว่าผ่อน 0% อยู่10 ปีนะคะเขาก็ให้มาตามระยะนะคะตอนนี้เพิ่งผ่อนปีแรกนะคะเสียงก็ยังมาไม่ครบเดี๋ยวพอ10 ปีแล้วก็เสียงก็จะชัดเลยนะคะแต่ว่าโอ๊ยอันนี้ชัดเลยเนาะแสดงว่าเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมคะอันนี้แสดงว่าได้ยินแล้วฮัลโหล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  ออกมาสองเพลงแรกทีมน้องทั้งร้องทั้งเต้นอย่างมันเลย มองไปด้านล่างไม่เหมือนมารอดูคอนเสิร์ตเลยนะคะ เหมือนทุกท่านรักสุขภาพและรอบริจาคเลือดอยู่สภากาชาดไทยมากๆเลยนะคะเรียบร้อยมากๆเลยสองเพลงแรกจบแล้วถ้าชื่นชอบขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ อีกสักทีได้ไหมคะอีกสักที แค่นี้ทีมเราก็ตายตาหลับแล้วงั้นพวกเรากลับก่อนสวัสดีค่ะ กลับได้เลยไหมฮะเพิ่งมาถึงเนาะอย่าเพิ่งกลับเลยแล้ววันนี้ก็ท่านประธานก็มานั่งดูด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะอดทนกับพวกเราสักนิดหนึ่งนะคะวันนี้เราจะอยู่ด้วยกัน45นาทีนะคะเรามาเป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็วันนี้บอกได้เลยนะคะว่าโอ้ยชอบมากไม่รู้ว่าใครเคยเจอเป็กกี้แล้วบ้างยกมือหน่อยค่ะใครเคยเจอตัวจริงหนูแล้วบ้างยกมือหน่อย อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะคะดีใจจังเลยเป็กกี้ตัวจริงเป็นไงบ้างคะ
สวยค่ะ
เป็กกี้ตัวจริงเป็นยังไงบ้างคะ ใครคิดว่าเป็กสวยกว่าแดนเซอร์ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ ดูไว้นะหนู ว่ากันไม่ได้หรอกสวยๆไม่ได้แดกหน้าแปลกแดกตลอด และใครคิดว่าแดนเซอร์สวยกว่าเป็กกี้ขอเสียงปรบมือค่ะ ไม่มีเลยเนาะ เงียบมากเลยอยู่ดีๆก็หูอื้อเอาอย่างนี้ค่ะแดนเซอร์ของเป๊กเนี่ยเป๊กคัดมาแล้วนะคะสวยๆทุกคนนะคะทุกคนสูงหมดเลยสูงกว่าเป๊กมากเคล็ดลับของความสูงนะคะถ้าน้องๆหนูๆอยากสูงเหมือนพี่ๆเขานะคะง่ายๆมากเลยตีพ่อตีแม่นะคะตัวจะสูงและมือจะใหญ่มากนะคะเอาอย่างนี้ถ้าใครอยากรู้จักแดนเซอร์ของเป๊กนะคะเดี๋ยวเป๊กแนะนำให้รู้จักว่าใครชื่ออะไรกันบ้างมาค่ะ Light, camera, action. I see you, look at that, my P, I see. Danka danka waka danka danka wada shu sha she. Come on. Zoom in, yes. Zoom out, come on. Zoom in, yeah. Zoom out, hey. Zoom in, ha. Zoom out, whoa. Zoom in, yeah. Zoom out. คนแรก ก็ไม่เห็นสวยเลยค่ะ ชื่อกามปู เฉยๆนะ ต่อมาค่ะ คุณหนูนา ต่อมา choreograph ของเราค่ะคุณครูพี่แนนอยากให้ทุกคนมาอยู่มุมนี้ สุดท้าย เอมมี่ ว้าว และคนสุดท้ายอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็กกี้ ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะคะ ไม่อยากเข้าไปรวมหมู่เลยค่ะ เอมมี่คนสุดท้าย น้องคะ น้องมาจากเดอะเฟลสหรือเปล่า ดูไกลๆน้องเหมือนกระเทยมากค่ะ ใช่ปะคะเนี่ย ผู้หญิงนะคะแดนเซอร์ผู้หญิงล้วนนะคะ อย่าไปล่ำลือนะคะ ผู้หญิงล้วน เอาล่ะ เราอยู่กับ